โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ เปลี่ยนปัญหาให้เป็นความท้าทาย ปกติการทำงานของเราก็มักจะคู่กับปัญหาที่เราต้องพบเจอนะคะ เมื่อมีปัญหาเรื่องงานที่เราพบเจอ ปัญหาเหล่านั้นก็จะพาให้เราท้อแท้ ถอดใจ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีการมองปัญหา และวิธีการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะมองว่าปัญหานั้นเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางต่อการทำงาน บางคนอาจจะสนุกในการคิดค้นหนทางใหม่ๆ เพื่อแก้ไขปัญหา สิ่งเดียวกันทำให้คนทำงานสองคนคิดแตกต่างกัน สิ่งนั้นเราเรียกว่าทัศนคติ ทัศนคติจะทำให้เราเห็นปัญหาเล็กใหญ่ที่กำลังเผชิญหน้า นั้นกลายเป็นแค่เรื่องที่ท้าทายที่ต้องเอาชนะให้ได้ การสร้างทัศนคติในเชิงบวก เราเริ่มต้นง่ายๆนะคะ ด้วยการบอกกับตัวเอง การพูดกับตัวเอง ด้วยการพูดสิ่งที่ดีๆ และเป็นการสร้างสรรค์ เพื่อทำให้คำว่าปัญหาในการทำงาน กลายเป็นคำว่าความท้าทายในการทำงานแทนนะคะ เรามีวิธีการเปลี่ยนปัญหาในการทำงาน ให้เกิดความท้าทายในการทำงานด้วย 5 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่ 1 อย่าตำหนิตัวเอง เมื่อเราประเมินตัวเองแล้วว่า เป็นสิ่งที่คนทำงานทุกคนควรทำอยู่แล้ว เพื่อที่จะรู้ด้วยว่าการทำงานที่ผ่านมาของตัวเราเอง ได้อะไรมากกว่าตอนที่เราเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ใช่ไหมคะ ความผิดพลาดอะไรบ้าง เราควรแก้ไขตรงไหนบ้าง ไม่ใช่การตำหนิตัวเองในทุกอย่างที่เราทำ อย่าคิดว่าเราทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ดี ถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น แค่ยอมรับและเผชิญหน้ากับมัน เรียนรู้และหาวิธีที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีก เพียงแค่นี้จริงๆนะคะ ก็จะช่วยผลักดันให้เรามีทัศนคติที่ดีได้แล้ว ให้บอกกับตัวเองเสมอเลยนะคะว่า งานนี้เป็นงานที่ท้าทาย ไม่มีใครอยากให้มันผิดพลาด แต่ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องดีนะคะ ที่เราจะเรียนรู้ว่าเราทำผิดตรงไหน และคราวหน้าจะได้ไม่พลาดแบบนี้เดิมแบบเดิมนี้อีก แล้วลองคิดหาวิธีใหม่ๆในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ข้อที่2 เข้าใจผู้อื่น ปกติแล้ว เราก็จะเข้าใจตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราก็ไม่ควรมองข้าม ก็คือการเข้าใจผู้อื่น เข้าใจเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วยนะคะ การไม่มองว่าตัวเองเท่านั้นที่ถูกเสมอ พูดง่ายๆว่าตัวเองไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะต้องหมุนรอบตัวเรา ทุกคนมีเหตุผลในการทำงานที่ต่างกันไป มองว่าแต่ละคนมีวิธีคิด และวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกันที่แตกต่างกัน ถ้าเราเรียนรู้และทำความเข้าใจในความแตกต่างในความไม่เหมือนกันนี้ ก็ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และทำงานได้อย่างสนุกมากขึ้นนะคะ การทำงานที่เรามีความเห็นไม่ตรงกัน มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ อาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องการทำงานก็ได้ เป็นเรื่องการใช้ชีวิตทั่วไป และมันก็อาจจะเป็นบ่อเกิดของปัญหาหลายๆอย่าง ที่เกี่ยวกับความคิดเห็นบางครั้งเราอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจ หรือเข้าใจไม่ตรงกันกับอีกฝ่ายหนึ่ง หากเรามาลองช่วยกันหาวิธีที่ดีที่สุด ในการช่วยกันแก้ไขปัญหา จะทำให้งานที่เราทำอยู่ทำได้ดีแล้ว ยังทำให้เราได้รู้จักทัศนคติและความคิดของผู้อื่น หรือของเพื่อนของเราคนนั้นมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ข้อที่3 แล้วมันก็จะผ่านไปค่ะ ทุกเช้าของเรานั้น สามารถเป็นวันที่ดีได้เสมอนะคะ หากเราไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆของวันก่อน ของเมื่อวันวาน ของเมื่อวันซืน หรือของเดือนก่อนที่ผ่านมา มาคิด มาย้ำคิดอยู่ตลอดเวลา เพราะนั่นกำลังมาแสดงว่าเรากำลังหมกมุ่นกับปัญหาเล็กๆน้อยๆ ที่อาจเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว และสุดท้ายก็จะมีแต่เราเท่านั้นนะคะ ที่เกิดอคติ เกิดความหงุดหงิด และทำลายวันที่กำลังจะ วันกำลังดีๆของเราของตัวเราเองไปอะค่ะ สิ่งที่เราควรทำก็คือ ระลึกอยู่เสมอนะคะว่า ไม่นานเรื่องพวกนี้ก็จะผ่านไป แล้วมันก็จะผ่านไป ลองบอกกับตัวเองบ่อยๆนะคะว่า เรื่องน่าเบื่อ เรื่องน่าหงุดหงิด ที่มันอาจจะเลี่ยงไม่ได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะส่งผลกระทบไปนานแสนนานนะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บมาคิด ต่ออยู่ตลอดเวลา และใช้โอกาสเนี่ยนะคะทำการฝึกฝนตนเอง เป็นทักษะในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆในอนาคต แล้วมันก็จะผ่านไปได้ดีนะคะ ข้อที่ 4 ตั้งสติระงับความกลัว เป็นธรรมดานะคะ เมื่อเรารับมอบหมายงานใหม่ๆ งานที่เราไม่เคยทำมาก่อน ก็อาจจะเกิดความกลัว เกิดความไม่มั่นใจ และก็เกิดความไม่พร้อมที่จะรับโอกาสนั้นๆ เมื่อพบเจอสถานการณ์แบบนี้ เราควรจะโยนความคิดนี้ของเราออกไปนะคะ คิดซะว่าสิ่งนี้มันคือโอกาสที่ท้าทาย เพื่อเราสามารถแสดงความสามารถของเราได้ เริ่มตั้งสติ และทำทุกอย่างให้ช้าลง เพื่อให้จิตใจของเรานั้นผ่อนคลาย ซึ่งการทำทุกอย่างให้ช้าลง ช้าลง ยังจะสามารถลดโอกาสในการเกิดข้อผิดพลาดในตัวชิ้นงานได้อีกด้วยนะคะ เมื่อทำทุกอย่างอย่างมีสมาธิ ความคิดดีๆ ก็จะเริ่มกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ หมั่นพูดกับตัวเองอยู่เสมอนะคะว่า เราทำได้ เราจะจัดการมันได้ เราต้องทำงานนี้ออกมาได้อย่างดีแน่นอน เพียงเท่านี้นะคะ ความกลัวที่มีอยู่ในใจของเราก็จะลดลงไปอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 สร้างนิสัยจากการคิดเชิงบวก การกระทำหรือพฤติกรรมหลายๆอย่างในชีวิตของเรานั้น เกิดจากการปฏิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็นนิสัย ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเสมอนะคะ ถ้าเรามองเห็นว่าสิ่งนี้คือเป้าหมาย เป็นคำถามที่เราถามตัวเองเสมอได้นะคะว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไร ถ้าเรารู้ว่าคำตอบของมันคือสิ่งที่ดี และมันคือเป้าหมายของเรา เราก็ควรจะฝึกให้เป็นนิสัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์ การดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วต่อวัน สิ่งสำคัญก็คือฝึกคิดในเชิงบวก การฝึกคิดในเชิงบวกเสมอๆ ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเช่นกันนะคะ การจะเปลี่ยนนิสัยที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน ภายใน 1-2 เดือนนั้น คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่หากเราคอยหมั่นย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอ ให้เราคิดในเชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ นิสัยของเรา ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อย จนถึงวันหนึ่ง จะมีบททดสอบมากมาย รอบตัวเรามาคอยเพิ่มเติมความคิดในแง่ลบๆมากมายเลยนะคะ เราต้องพยายามทำความเข้าใจ และพยายามมองหาข้อดี ในสิ่งที่เป็นปัญหาเหล่านั้น หรือสิ่งที่เป็นความท้าทายเหล่านั้น เพื่อที่เราจะได้สามารถ ฝึกนิสัยในการคิดเชิงบวก ทำให้เรามีความมุ่งมั่น และก็ฝึกฝน ฝึกมันเรื่อยๆ จนกลายเป็นนิสัยได้ค่ะ นั่นก็คือ 5 ข้อที่ทำให้เราเปลี่ยน ปัญหาของงาน ให้กลายเป็นความท้าทายของงาน มาทบทวนอีกทีนะคะ ข้อที่ 1 อย่าตำหนิตัวเอง ข้อที่ 2 เข้าใจผู้อื่น ข้อที่ 3 ไม่ว่ามันจะ ยากแค่ไหน ปัญหาเล็กใหญ่แค่ไหน มันก็จะผ่านไปค่ะ ข้อที่ 4 ตั้งสติและระงับความกลัวกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมานะคะ ถือเป็นความท้าทาย การแสดงความสามารถของเราค่ะ และข้อที่ 5 ฝึกนิสัยให้คิดในเชิงบวก ฝึกเป็นประจำ ทำไปเรื่อยๆ อาจจะมากเป็น 3 เดือน 6 เดือน หรือเป็นปี ทำไปเรื่อยๆ สิ่งดีๆ ก็จะกลายเป็นความท้าทาย ให้เราสามารถฝึกเป็นนิสัยของเราได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ เพื่อที่เราสามารถทำปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องชีวิตส่วนตัว หรือปัญหาการใช้ชีวิตต่างๆ หรือเรื่องอื่นๆนะคะ เราก็สามารถมาทำการสร้างความท้าทายด้วยการ หลักคิด 5 ข้อที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ หวังว่าเรื่องราวที่มาฝากในวันนี้จะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้น และทำให้เรามีความรู้สึกว่าวันนี้มีความหมายสำหรับเรานะคะ ขอให้มีความสุขในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ